วันนี้เราสิออกไปงานอยู่ที่อำเภอเชียงยืน บ้านหนองจิกนะครับ แล้วก็สิไปเที่ยวเกาะล้านหลังจากที่แล้วงานแล้วก็สิไปเที่ยวเกาะล้าน อาจสิตัดคลิปนี้อาจสิลงพุ่นละหลังจากเที่ยวเกาะล้านมาพุ่นละ ออกมาเลยออกมาเลย ไปไป
จากยอดไลน์เลย อันนี้ฟาดหัวที่สามเดียวมาขึ้น มันไหลลงมาเกิดอะไร
ว่ายังแต่สายเน็ตสายเดียวละสายโทรศัพท์มันละ ปึ๊ดปึ๊ดยื่น
ก็ดัก
อ่า
ว่าครับบ่กลับบ้านใส่มาใหม่ก็ยังได้ครับ
ก็สิฮอดบ้านงานแล้วเลี้ยวรถเข้าไปละ โรงเรียนบ้านชีหนองจิก
แล้วว่าวัดอยู่ตีนบ้านเลย ผ่านกลางบ้านเนี่ยก็คือเข้ามาวัดเลย โตเป็นตมคล้ายๆเดี๋ยวคนตั้มหมวก
ผ่านผ่านไปไป อ๋อถุงที่อ้ายแล่นผ่านเมื่อกี้แหมโคตรเหม็นเลย
เป็นแบบไหนอะ
เป็นแบบเหมือนซากสัตว์นะอ้าย
เนี่ย ขวา บ้านเขาต่อที่กลางบ้าน กลางบ้าน เราจากบ้านเขาต่อเป็นบ้าน
ว่าเป็นคนตายบ่เมื่อกี้
ตลอดครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งหน้างานกันเนาะ
เนี่ยมานี่
ครับ ตอนนี้เราก็อยู่บริเวณบ้านงาน เดี๋ยวสิมาเปิดผ้าเสียงกลางครับ ใส่เป็นมอเตอร์ครับ ก่อนอื่นต้องแกะเชือกที่ผูกไว้ก่อนครับ มาเปิดฟ้าแบต เพื่อเชียว นี่ไปกี่ครับ เอามาบังไข่ไหม เอา
มันจะได้ถอยประมาณเกือบยี่สิบนาทีอยู่เนี่ย
ฮะ
ถอยดากเข้าไป
ไม่ได้ไหนไปดีบ่
เมียนตัวดากเมียไอ้จับไปนี่แล้วมันบานหน่อย
กี้ครับ
เนี่ย
กำลังขึ้นครับ
เนี่ย
เบื้องเบื้องเสียงนี่ครับเสียงนี่กำลังขึ้นครับ
มึงเห็นเลยมันสุดไป
นี่หารถเท่านี้ มันมันขึ้นไปเรื่อยครับเบื้องเสียงนี่ครับ
มึงเห็นได้เนี่ย มึงได้ไหนเนี่ย มันถอดไป มันสิปวดว่าท่านอีกคือวัน
พ้นไหมพอ พอ
ทางคุณเมีย มันทางคุณน้ำดิ เห็นปะ
มาพ่อเอาขึ้นเอาแล้วครับ พอต่อ ประตูเพิ่งมาหอครับ
ยังขาดเหลือยังบอกได้นะครับ
เพื่อ เพื่อ
จานเอาบ่
โอ้พระเอกไปห้องน้ำเลยโอ้ ไปเร็ว
นี่นะครับ
พระเอกไปห้องน้ำ
จานนี่ครับ
มันสิมีหมาเลยครับ
ประมาณสี่หางแล้วเหรอครับมันมากครับ
จกเงินจางไหมครับ
เนี่ยพูดกี่กล่อง ไป หนีไปไกลๆทาง
ว่าดีว่า
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวคน
บอครับบอแมนครับ
โอ้ยตัวผมอีก
หน้าตาคือเบลครับ คือเบลอะไรเด้
คือบอกบีบข้อตายเขาปฏิวัติกันยังว่าหัน พรรคประชาราษฎรเขาบีบข้อตายแล้วทุ่มเสียนุ่งเสียสีแดงเด้อ
ไอ้แหวงก็ทดา
เขาบีบข้อตายเลย
แหวงก็ทดาครับ
พวกนี้น้องเบลครับเนี่ย
เดี๋ยวเดินทางเข้าในงานครับ เดี๋ยวทดสอบระบบเสียงครับมานี่ครับ
ยกมือเว้าวอนพ่อพะเราให้คุ้มครองใจ สู้คำหักลูกเอาไว้ ให้สายแน่นใจสองเฮามันแก่นจำได้บ่นอเมื่ออายเอ่ยขอสัญญาเป็นแฟนสิกอดหักเฮาเอาไว้แน่นๆให้แม่นคือเว้า แน่เด้อ คนไกล บุญเดินสามเด้อลายให้สัญญาว่าสิมาเจอกัน น้องยังจำคำมันคอยเฝ้านับวันอายนั้นคืนหน้า รักษาใจท่าอยู่เด้อยังหักเสมอไม่อยู่ไกลลับตา ผู้สาวอำเภอพนามันได้สัญญาอย่าทางอายเป็น ยืนบังลมวีวอนแห่งหำหอนย่านให้ลืมหา เขาเบิ่งอีกกังอยู่ทั้งฟ้ากล่อมใจเขาย่านมีผู้สาวสูงไกลให้ลืมคนคอย สัญญาให้จำอย่าลืมคำเบาไปไปกับผมลอยมอย ดาวเคลื่อนเดือนคอยนั่งนับวันคอยเงาไว้ได้หัวใจ วันนัดไว้ นัดไว้อย่าลืมไล่เป็นเพื่อนวันนัดไว้อย่าลืมไล่เป็นเพื่อนคืนพานาทิ้งกำน้องมายังพี่ชายบนเดือนสามกลับมาถูกอันดอกไม้งานไหวพ่อพะเราดังเคยมีสองเฮาความบุญแต่ข้าวนั้น ให้เฮาฮักกันจับมือกันมันดังคำอธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์พ่อพระเราผู้บ้านช่วยดลบันดาลไปถึงใจเขา ให้ไอ้กลับขึ้นมา สู้อ้อมกอดความฮักสองเฮาเอาบุญใหญ่อยู่วัดพาเราส่งใจมาถามข่าวยานไอ้ลืมสัญญา มีคนทามีคนทาอยากนั่งเว้าสบตายังอายคือเก่าคือเก่าและคือเก่าเกิดหอนแรงหอดเศร้ามีเพียงเจ้าอยู่สุยามบนเดือนสามอย่าลืมเด้อคำสัญญารออายกลับมาเคียงหัวใจคน คอยยามลมไววอยนำอายเฮ็ดฮอดหลายหลายผู้ไป
ครับฝากติดตามนะครับ แม็คซ์ ซอยตันครับ สวัสดีครับ